ต้นไม้ต้นนั้นต้องตาย ไม่มีอะไรที่จะสืบต่อ นี่เรื่องความยึดมั่นถือมั่นซึ่งเป็นเปรียบเหมือนกับรากแก้วของต้นไม้ก็เหมือนกันเช่นนั้น ความยึดมั่นถือมั่นใน ธาตุในขันธ์ที่กล่าวนี้เป็นความยึดมั่นถือมั่นที่ลึก ยิ่งกว่า รากของต้นไม้แต่ถึงจะลึกเท่าไรก็ตามก็ทนต่อ จอบหรือเสียมคือปัญญาซึ่งทำหน้าที่ขุดค้นนี้ไปไม่ได้ ขุดค้นแล้วขุดค้นเล่าอยู่ เดี๋ยวก็ถอนนั่นขึ้นมาถอนนี่ขึ้นมาก็ถอนขึ้นมาได้หมดทั้งกองธาตุธาตุดินก็รู้รอบ ประจักษ์กับใจ หรือประจักษ์กับปัญญา ธาตุลมธาตุไฟก็เห็นชัด ปล่อยกันได้โดยไม่ต้องมีอะไรมาบังคับให้ปล่อยปล่อยได้ด้วยหลักปัญญาที่เห็นตามหลักความจริงอย่างชัดเจนแล้ว นี่เป็นการปล่อยในส่วนธาตุส่วนรูปขันธ์ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์แต่ละอย่างละอย่างก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน ความสุขความทุกข์เฉยๆ ที่ปรากฏขึ้นภายในกายและในใจ มันก็เป็นความจริงแต่ละอย่างละอย่างที่ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วหายไป พูดง่ายๆก็คือว่ามีเกิดกับดับเท่านั้นจะเป็นเวทนาใดก็ตาม ท่านจึงเรียกว่าเวทนาไม่ใช่จิตแยกประเภทกันได้ตามหลักธรรมชาติของมันอย่างนี้ นี่ชื่อว่าพิจารณาด้วยปัญญาเห็นด้วยปัญญา สัญญาความจำสังขารความปรุง วิญญาณความรับรู้เกิดขึ้นมาจากจิตแต่ไม่ใช่จิต เป็นแต่เพียงส่งกระแสออกมาชั่วระยะกาลเท่านั้นก็ดับไปโดยที่จิตไม่ได้ดับไปด้วย แต่อาการเหล่านี้หากเกิดหากดับสืบต่อกันไปเรื่อยๆ หากว่าเราจะหลงก็พอหลงได้วันยั่งค่ำหลงได้จนลืมตัว หากว่าเราจะพิจารณาให้รู้ตามหลักปัญญาก็รู้ไปได้ตามระยะของสิ่งเหล่านี้ที่แสดงตัวขึ้นมา เพราะสิ่งเหล่านี้กับใจ และปัญญานั้นเกิดในที่แห่งเดียวกัน เมื่อสติปัญญาได้ตามรู้ตามเห็น อยู่ด้วยอำนาจของความเพียรทุกระยะแล้ว อันใดจะกระดิกตัวขึ้นมา ย่อมไม่พ้นวิสัยของสติปัญญาซึ่งอยู่ในที่แห่งเดียวกัน กับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจะต้องทราบ ทราบได้ทุกระยะทราบจนกระทั่ง ถึงความจริง ของเวทนาหลักความจริงของเวทนาที่เกิดขึ้นว่าเกิดขึ้นเพราะเหตุไร แล้วรู้ไปทั้งเวทนาที่ดับ ไม่ว่าเวทนาส่วนกายไม่ว่าไม่ว่าเวทนาส่วนใจ สัญญาสังขารวิญญาณก็มีลักษณะเช่นเดียวกันนี่ท่านเรียกว่าท่านพิจารณาด้วยปัญญาพิจารณาได้อย่างนี้ จิตเมื่อรู้ชัดตามหลักความจริงด้วยอำนาจของปัญญาแล้วจะต้องถอนตัวออกมาจากสิ่งที่ตนเคยเกี่ยวข้องและกดถ่วงตัวเอง ออกเป็นลำดับลำดับดีดขึ้น ไปเรื่อยๆด้วยอำนาจแห่งความเพียรเป็นเครื่องหนุนขึ้นไปหนุนขึ้นไปสิ่งที่เคยเป็นข้าศึกก็หลุดลอยออกไปหลุดลอยออกไปเพราะถูกปัญญาผลักดันให้ออกไปเสมอนี่ เนี่ยวิธีพิจารณาทางด้านปัญญา เรื่องใจที่มี ความเป็นตัวเป็นตน จนถึงกับปรากฏเป็นความสุขขึ้นมาในขั้นที่กล่าวผ่านมานี้นั้นนั่นเป็นตัวตนขั้นหนึ่ง ซึ่งเป็น ฐานหรือเป็นที่อาศัยของจิตชั่วระยะกาล มาถึงขั้นนี้เป็นตัวตนอีกขั้นหนึ่ง คำว่าตัวตนที่ในที่นี้หมายถึงว่าเป็นที่อาศัย เป็นตัวของตัวขึ้นมาเป็นพักๆหรือเป็นชั้นๆ จิตใจได้ได้ดื่มรสแห่งความเป็นตัวของตัวละเอียดขึ้นไปเป็นชั้นๆ จนเรามีความสามารถ รู้รอบ ถอดถอน รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ ออกหมด ไม่มีขันธ์ใดจะสามารถซึมซาบเข้าถึงใจ นี่เป็นความสุขอีกประเภทหนึ่ง และเป็นตัวของตัวอีกประเภทหนึ่ง ความสุขที่จะเกิดขึ้นจาก ตัวเป็นตัวของตัวในประเภทนี้เป็นความสุขที่ละเอียดยิ่งยวด เข้าไปอีกแต่ยังไม่ถึงจุดสุดท้าย แม้เช่นนั้นก็เป็นสิ่งที่น่า อัศจรรย์ไม่น้อย ถึงกับตัวเองก็เกิดความรู้สึกในตัวเองว่า แม้เราไม่เคยปรากฏธรรมชาติที่อัศจรรย์เช่นนี้ เหตุใดจึงเป็นของอัศจรรย์เช่นนี้ นี่ และเมื่อปัญญาได้มีความสามารถฉลาดรู้เข้าไปอีกยิ่งกว่านั้น ย่อมแทงทะลุถึงฐานที่เกิด แห่งขันธ์ทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ได้แก่อะไร ได้แก่จิต ที่แฝงอยู่กับจิตเดิมนั่นน่ะคำว่าจิตอันนี้หมายถึงเชื้อที่แฝงอยู่กับจิตเดิมยัง ชำระกันออกไม่ได้ ถ้าหากว่า เป็นต้นไม้ ก็ เพียงชำระหรือตัดรอนเข้ามาตัดทอนเข้ามาได้แต่กิ่งก้านสาขาต้นของเขา ส่วนราก หรือหัวตอของต้นไม้นั้นเรายังไม่สามารถ จะถอนขึ้นได้ และยัง หัวตอนั้นยังอาจจะ ผลิขึ้นมาอีก รัดขึ้นมาอีก ก็ได้ ฉะนั้นเพื่อความแน่นอน จึงควรถอน ออกทั้งหัวตอนั้น ให้หมด ขาดความสืบต่อในระหว่างรากไม้กับ พื้นดิน ที่ที่จะนำมาหล่อเลี้ยงอาหาร นั่นแหละหมดหนทางที่ต้นไม้ต้นนั้นจะสืบต่อตัวเองไปได้ เรื่องของใจก็มีทางสืบต่อตัวเองได้ ในลักษณะ เช่นเดียวกันกับ หัวต่อ เพราะฉะนั้นปัญญาในขั้นที่ละเอียด จึงต้องสอด ลงไป ที่จิต อันเป็นที่รวมแห่งกิเลสตัณหาอาสวะทั้งหลาย พิจารณาโดยทางปัญญาเช่นเดียวกันกับที่เราเคยพิจารณา จนเห็นชัด ในจิตที่จอมปลอมนั้น และรู้โทษแห่งความสั่งสมตัวเอง จนปรากฏเป็นภพเป็นชาติ เป็นความทุกข์ร้อนขึ้นมา ภายในตนเอง แล้วเราระบาดออกไปสู่ภายนอกให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนวุ่นวายด้วย และเป็นโรคระบาดให้ต่อภพต่อชาติเกิดใน ภพในชาติต่างๆสถานที่ต่างๆไม่มีสิ้นสุดก็เนื่องจากเชื้ออันสำคัญนี้แหละ ปัญญาได้สอดลงไปที่ตรงนี้ จนสามารถทำลายหรือถอดถอนออกได้หมด อย่างประจักษ์ใจ ไม่มีสิ่งใดที่จะแฝงอยู่ใน คำว่าจิตนั่นเลย นี่ ชื่อว่าถอนขึ้นแล้ว ซึ่งรากแก้วของมัน รากแก้วแห่งภพแห่งชาติก็คือ ความถือจิต จิตที่มีความถือจิตก็มีความกดถ่วงตัวเองเหมือนกัน จิตที่ กำลังถือจิต อยู่การใด ก็ชื่อว่ามีการสั่งสมกิเลสภายในตัวอยู่การนั้นเมื่อมีการสั่งสมกิเลสภายในตัวอยู่การใด ก็มี โอกาส กิเลสนั้นก็มีโอกาสที่จะทำทุกข์ความทุกข์ให้แก่ตัวเองแม้จะเป็นส่วนละเอียดก็ ต้องชื่อว่าเป็นทุกข์อยู่นั่นแหละ ผู้มีปัญญา ที่ได้อบรมมาอย่างเต็มที่แล้ว จึงสามารถทำลาย รังแห่งภพแห่งชาติ ได้ในจุดนั้น โดยสิ้นเชิงไม่มีสิ่งใดที่เหลือหลออยู่ ความสุขประเภทนี้ จะว่าความสุขเป็นตัวของตัวนอกสมมุติก็ได้ แต่ไม่ได้หมายถึงความสุขในสมมุติ ถ้าจิตได้ลงเป็นตัวของตัวอย่างเต็มภูมิ นอกสมมุติคือเป็นวิมุตติไปแล้วนั้น จะไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือน บรรดาความสุขในธรรมะที่เราได้เคยปฏิบัติและได้ดื่มรสมาเป็นลำดับนี้ จะมีธรรมชาติอันนี้เท่านั้นเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ยิ่ง ในภายในร่างกายของเรา มีจิตดวงที่บริสุทธิ์นี้เท่านั้น เป็นสิ่งที่ประจักษ์ แสดงความแปลกประหลาดและอัศจรรย์อยู่ตลอดกาล ท่านเรียกว่าอากาลิโก ไม่นิยมกาลสมัยวันคืนปีเดือน แต่เป็นความสมบูรณ์ภายในตัวเองอยู่ตลอดเวลา หมดความหิวโหย ในบรรดาอารมณ์ที่เคยเกี่ยวข้องกันมาจะนานแสนนานก็ตาม เมื่อได้ถึงขั้นเป็นตัวของตัวอย่างสมบูรณ์แล้วนั้น จะไม่มีความเกี่ยวข้องเสียดายกับสิ่งใดทั้งหมด เพราะไม่เห็นสิ่งใดจะมีความ ยิ่งหรือ อัศจรรย์ ยิ่งไปกว่าธรรมชาติที่เห็นประจักษ์อยู่เวลานี้ นี่เรียกว่าถ้าเรียกว่าธรรมะก็คือธรรมะขั้นสูงสุด การรู้ก็คือการรู้อันสูงสุด การปฏิบัติ ต่อ ธรรมะจุดนี้ก็เป็นการปฏิบัติอย่างสูงสุด เมื่อรู้จึงรู้อันสูงสุด อัศจรรย์อันสูงสุดไม่มีสิ่งใดจะเสมอได้แล้ว เนี่ยหลักธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนมาสอนมาเป็นลำดับลำดับนี้ ถ้าเราจะเทียบประเภทแห่งสินค้าก็เรียกว่าเป็นสินค้าที่สูงสุดที่โลกสมมุตินิยมกัน ในขั้นของสมาธิ จะเป็นสมาธิส่วน หยาบบ้างหรือส่วนกลาง ก็เป็นเทียบประประเภทแห่งสินค้าประเภทหนึ่ง จิตที่เป็นคณิกะสมาธิ ก็เทียบกับ ประเภทแห่งสินค้าที่มีคุณภาพต่ำ แต่ก็สำเร็จประโยชน์ แก่ผู้ที่มี มาเป็นขั้นๆเหมือนกัน จนถึงขั้น อันสุดยอด นี่จิตดวงนี้เป็นอย่างนี้ ถ้าหากเราได้พยายามทำความสนใจไม่มองข้ามจิตดวงนี้ไป พยายามสนใจดัดแปลงแก้ไขตนเอง จะต้องเห็นผลประจักษ์เป็นลำดับลำดาไปจนถึงเห็นผลอัศจรรย์ยิ่ง การเชื่อพระพุทธเจ้า เราจะไม่หาจุดใด ลูบคลำจุดใดว่าเป็นจุดของพระพุทธเจ้าที่แน่นอน แต่จะเห็นจุดเดียวเท่านี้คือพุทธะ การปฏิบัติพระพุทธเจ้าก็ปฏิบัติมาอย่างนี้ การแก้กิเลสตัณหาอาสวะซึ่งเคยเป็น พบเป็นภัยแก่พระพุทธแก่พระองค์ก็เป็นประเภทเดียวกันกับที่เป็นกับเราอยู่เวลานี้ วิธีแก้ไขก็แก้ไขวิธีเดียวกัน การรู้ก็รู้แบบเดียวกัน เป็นเวลาบริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์แบบเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นคำว่าพระพุทธเจ้ากับเราจะไม่มีอะไรผิดแปลกกันในทางความบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้ถึงความบริสุทธิ์แล้วอยู่ที่ไหนก็เหมือนกับอยู่กับพุทธะ เพราะพุทธะนั้นฉันใดพุทธะนี่ก็ฉันนั้น ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นเช่นใด ธัมโมปดีโปความสว่างก็จะกระจ่างแจ้งภายในจิตของพระองค์ท่านมีฉันใดอันนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน คำว่าสังฆะท่านรู้อะไรท่านปฏิบัติอย่างไรท่านก็ปฏิบัติอย่างนี้ท่านรู้ได้อย่างนี้รู้ตามพระพุทธเจ้าท่านรู้ได้อย่างนี้ ก็ไม่มีทางที่จะสงสัย เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านเป็นครูของโลกเป็นอย่างนี้ ที่แรกท่านก็ทรงบำเพ็ญเฉพาะพระองค์เดียวพอรู้แล้วก็มาแนะนำสั่งสอน ก็ปรากฏเป็นสาวกขึ้นมาเป็นลำดับดับตามเสด็จพระพุทธเจ้าไปเป็นลำดับแบบนี้เรียกว่าเสด็จตามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเลยกลายเป็นเข็มทิศทางเดินของสาวก แล้วก็นำเข็มทิศ อัน เป็นธรรมชาติที่รับรองไว้แล้วอย่างสมบูรณ์นั้นมาสอนพวกเรา เข็มทิศนั้นก็ มีหลายประเภท เข็มทิศคือธรรมะแล้วแต่เราจะ พยายามปฏิบัติตนให้ได้ตามประเภทใด ผลที่จะพึงได้รับเราจะมีความเย็นอกเย็นใจเป็นลำดับลำดับ เช่นเราอยู่ในครอบครัว เราก็มีธรรมะปฏิบัติ